ก็เป๋ว
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมพ่อแฟงเขามาดูอยู่เนี่ย อ่ะกินข้าวเร็วๆป้อนป้อนก่อนเร็วๆ
ก็เป๋ว ก็
เออป้าแปงดูอยู่อ่ะเร็วๆเร็วๆอ้าวเคี้ยวด้วยเคี้ยวให้ท่านผู้ชมดูด้วยต้องเคี้ยวอย่างนี้นะคะ
เป๋ อยู่ ก็เป๋
เก่งมากเลยเออเดี๋ยวพ่อแฟงเข้ามาดูหน่อยพ่อแฟงมาแล้ว เคี้ยวเคี้ยวเร็วๆเก่งปะล่ะเต้นให้เขาดูด้วย เต้นให้ท่านผู้ชมดูด้วยเร็วๆอ่ะเต้นให้ท่านผู้ชมดูด้วยเคี้ยวด้วยเคี้ยวยังไง ไอ้เคี้ยวยังไงเคี้ยวให้ท่านผู้ชมยำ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  เคี้ยวก่อนเร็วๆเคี้ยวให้ท่านผู้ชมดูไง หมดยังหมดยังเร็วๆท่านผู้ชมถามว่าหมดยังน่ะอ้าปากสิ หมดยังคะ โอ้เก่งมากเลยค่ะอ่ะป้อนเร็วๆอ่ะกินเองกินเองอ่ะ กินเองอ้ำเร็วๆอ่ะตัวเองอ่ะกินเอาเข้าปากอ่ะอ่ะอ้าวนี่ฟายาเก่งจังเลย โอ้โหยอดเยี่ยมเลยค่ะ <laughs> เก่งมากเลยค่ะเคี้ยวด้วยค่ะ <laughs> หมดยังคะ เคี้ยวด้วยเคี้ยวข้าวเลยๆ เคี้ยวข้าวก่อน ครูดาบอกว่าใช้เคี้ยวข้าวเคี้ยวข้าวด้วย เร็วๆอ่ะแน่ จอย เคี้ยวข้าว ฟาย่า เร็วๆ เร็วๆดิ เนี่ยพ่อแฟงเข้ามาดูแล้วน่ะนะฟาย่าเคี้ยวข้าวให้พ่อแฟงดูส่วนเร็วๆ อือหือเก่งจังเลยอ่ะเอาอีกเร็วๆหมดแล้วเร็วๆป้อนอีกเร็วๆอีกคำนึงเร็วๆหมดแล้วเนี่ย เร็วๆเร็วๆเร็วๆกินอีกแล้ว เร็วๆหมดแล้วหมดแล้วเร็วๆอ้ำอ้ำอ้ำโอ้โหโอ้โห เก่งจังเลยหมดยัง โอ้โหยอดเยี่ยมเลยเก็บเหรอยังไม่หมดเลยเนี่ยเหลืออีกนิดนึงเนี่ย อีกคำหนึ่ง <laughs> ยิ้มให้กล่อง โอ้โห เก่งจังเลย หมดแล้วเหรอ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเก็บเนาะ หมดยัง โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ เยี่ยมเลย ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
ตอนตอนสวย
หรอ สวัสดีค่ะข้าวด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เก่งมาก